สวัสดีค่ะ หน่วยที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงแนะนำนะคะ การค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ รายวิชาการพัฒนาระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะเนาะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่เยอะก็สัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะคะเนาะอ่ะไปเลยนะคะ นะคะ อ่ะนะคะ มาพูดถึงของ การ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาวัตถุประสงค์ก่อนละกันนะคะ ก็คือ1เลยก็คือให้อธิบายลักษณะสินค้าในธุรกิจ ค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ2ค่ะ อธิบายนะคะ แบบจำลองการค้า อิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ3อธิบายเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการค้าอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะเรามาดูความหมายนะคะ การค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ หมายถึงการขายสินค้าและก็บริการให้กับผู้บริโภคนะคะ โดยนะคะ โดยตรงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยที่ไม่ผ่านคนกลางแม้แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เรียกบริษัทที่ทำธุรกิจนี้ว่าผู้ค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์ นะคะ ก็เหมือนขายของปลีกอะค่ะบนอินเทอร์เน็ตนะคะเนาะ ก็งงว่าทำไมชอบกลับอะนะซึ่งสินค้าแล้วก็บริการที่ขายบนร้านค้าปลีกนะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็อาจจะได้แก่นะคะหนังสือดนตรีเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะบริการด้านการท่องเที่ยวนะคะบริการธุรกรรมการเงินแล้วก็บริการการซื้อหุ้นด้วยนะคะในปัจจุบันนี้อาจจะมีมากกว่านี้ด้วยนะคะเนาะ ต่อไปนะคะ คุณลักษณะของสินค้าและบริการที่ดีเนี่ยบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ควรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ1ค่ะชื่อตาสินค้านะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าแบรนด์นะคะจะต้องสามารถจดจำได้ง่ายนะคะหรือว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะคะทำไมเรารู้จัก iPhone นะคะทำไมมันคุ้น iPhone Apple นะคะ เนาะ นะคะทำไมรู้จักเล ทำไมรู้จักโค้กทำไมรู้จักเป๊ปซี่เราเห็นตานี้ทำไมเป็นแท็กซี่เฉยเราเห็นตานี้ทำไมเป็นเป๊ปซี่ เราเห็นตานี้ทำไมเป็นโค้กนะคะเราเห็นรถคันสีส้มทำไมเรารู้ว่าเป็นขนส่งเคอรี่นะคะนะทำยังไงให้มันดู จุดเด่นได้นะคะเราเห็นแอปนี้เป็นสีม่วงทำไมเรารู้ว่าเป็นไทยพาณิชย์นะคะ พยายามนะคะอย่าไปทำซ้ำนะคะกับสินค้าเขาเรียกว่าสมมุติว่าเราจะทำขนส่งเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าขนส่งมีสีอะไรบ้างใช่ไหม1สีแดงนะคะไปรษณีย์เรารู้แล้วนะคะ2สีส้มนะคะ3แฟลชสีเหลืองนะคะเราก็รู้อยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราจะทำขนส่งเราจะเอาสีพวกนี้ไปไหมนะคะมันจะทำให้คนสับสนนะคะหรือว่าเฮ้ยเรากำลังจะต้องตีตลาดเราต้องให้สีมันเหมือนเขาอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ไม่ใช่นะคะต้องให้แตกต่างแล้วก็ทำให้เขา จำเราได้ง่ายๆนะคะสีอะไรดี น้ำเงินไหมน้ำเงินยังไม่เคยเห็นนะคะ <laughs> ประมาณนี้ นะคะ2ค่ะมีการนะคะรับประกันคุณภาพสินค้าหรือบริการหลังการขายนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ service เนาะ service นี้ต้องสำคัญมากๆนะคะ บริการหลังการขายเนาะ3ค่ะสินค้าและบริการควรมีมาตรฐานรองรับนะคะเพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเราเคยสังเกตไหมว่าเฮ้ยเวลาเราจะซื้ออะไรสมมุติว่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอุ้ยมันเคยผ่าน iOS ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด iOS ตรงนี้รับรองอะไรมาตรฐานตุ๊ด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 นั่นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะที่มันจะทำให้การันตีได้ว่ามันควรที่จะซื้อนะคะเอาจริงๆเวลาที่อาจารย์ซื้อสินค้าซื้อสมมุติว่าอาจารย์ซื้อปลั๊กไฟคือใครจะว่าอาจารย์บ้าก็ว่าเถอะนะคะคือเป็นคนที่ซื้อสามารถซื้อปลั๊กนะคะได้ในราคา500 บาท ปลั๊กไฟ3ตานี่แหละนะคะถามว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์จะต้องมาเสียเงิน500 บาทอาจารย์ใน Shopee เขาขายกันไม่ถึง100นะคะ อาจารย์เขาขายกันอยู่120เองนะคะตามตลาดท้องตลาดทั่วไปนะคะที่อาจารย์ซื้อนะคะอาจารย์ไม่ได้ซื้อเพื่อความแค่สะดวกสบายอย่างเดียวเพื่อจะเอาไปใช้งานอย่างเดียวแต่อาจารย์ต้องนึกถึงว่าเอาไปใช้งานแล้วมันปลอดภัยกับอาจารย์มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเฮ้ยเอาซื้อไปไม่ใช่ใช้3วันพังทีอาจารย์เคยซื้อแล้วค่ะนะคะปลั๊กไฟนี่เป็นอะไรที่ซื้อเยอะมากซื้อบ่อยมากเป็นอาจารย์เป็นคนที่ชอบซื้อปลั๊กไฟนะคะเวลาที่จะใช้ปลั๊กไฟนะด้วยความที่อ่ะโอเคเราอ่ะ คือ จะเมาให้ฟังว่า <laughs> เมาจ้ะคืออาจารย์อ่ะเคยไปอยู่บริษัทอ่ะที่เป็นผลิต UPS ใช่ไหมแล้วก็ปลั๊กไฟอะไรพวกนี้อาจารย์จะรู้ว่าอ๋ออุ้ยถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจารย์อาจจะแบบ ไม่ได้เรื่องมากอย่างนี้เนาะพอเราไปรู้ว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้เราก็เลยเรื่องมากเป็นพิเศษก็คืออย่างเช่นอ่ะสายไฟอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะดูเอาจริงๆถ้าเราดูไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยว่ามันก็ต้องควรแบบหนาๆเปล่านะคะเนาะ นะคะแล้วก็ มันคงไม่กอกแกกกอกแกกหมอกแกกมาขยับทีอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูมันก็ดูความ ดูต่างนะคะพลาสติกที่ใช้ไม่ใช่บีบทีเดียวแตกแปะเงี้ยค่ะใช้ได้ 2-3 ทีแม่งมันระเบิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือความปลอดภัยอาจารย์ซื้อความปลอดภัยใครจะว่าอาจารย์แบบเฮ้ยซื้ออะไรอย่างงี้นะคะแล้วเวลาซื้อนะอาจารย์จะเป็นคนที่ซื้อปลั๊กไฟจะไม่ได้ซื้อตามตลาดอะไรเงี้ยก็เคยซื้อคือก็ต้องยอมรับว่าเคยซื้อแหละนะคะแต่ถามเอาดีๆเอาจริงๆก็คืออยากซื้อตามร้านนะแบบตอนนั้นก็ไปซื้อพวกโฮมโปรอะไรพวกนี้มันมีพวกมาตรฐานอะไรรับรองอะไรเงี้ยนะคะก็ เขาเรียกว่าเราซื้อความปลอดภัยนะคะอย่างเช่นอันนี้ไม่ได้เรื่อง ปลั๊กไฟแล้ว รถนะคะถามว่าเบนซ์น่ะมันแพงแสนแพงแต่ทำไมคนถึงอยากขับเบนซ์น่ะนะคะ เรารู้จักเบนซ์กันใช่ไหมทำไมเบนซ์น่ะตามันหูย ตามันใครใครก็อยากขับเบนซ์นะคะ เพราะว่า แล้วเราเห็นตาที่มันเป็นแบบ นั่นก็คือรู้เลยว่าเป็นเบนซ์ใช่ไหมเขาสร้างอันนี้คือเขาสร้างแบรนด์ขึ้นมา คำพยางค์เดียว นะคะ สินค้าคือเบนซ์เบนซ์นะคะ แบรนด์เบนซ์ นะคะ สัญลักษณ์ใส่รูปเป็นนี้เป็นอะไรดาวสามแฉก นะคะ มีการรับประกันคุณภาพเป็นรถแต่บอกตรงๆเบนซ์นะคะ เป็นรถที่แข็งนะคะ แล้วก็ ที่เขานิยมซื้อนะคะ ที่มันแพงแต่คนนิยมซื้อเพราะอะไร เพราะหนึ่งก็คือมันปลอดภัย มันขับแล้วมันรู้สึกมันไม่ได้ความรู้สึก มันปลอดภัยจริงๆนะคะ ในชีวิตอาจารย์เองก็อยากจะมีเบนซ์เหมือนกันนะจ๊ะนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงตัวน้อยๆแบบเรานะคะ ก็ควรซื้อเบนซ์อย่างว่า แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีอะไรขับไปก่อนค่ะ <laughs> นะคะ ก็คือถ้าคนเราเลือกได้นะคะ เขาต้องเลือกความปลอดภัยเนาะนะคะ บางทีเนาะ มันก็ต้องดูอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ อ่ะ 4ค่ะ นะคะ ราคาถูกกว่าท้องตลาด นะคะ จริงค่ะ อันนี้นะคะ อาจจะมีโปรมีอะไรซื้อ1แถม1อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ คือเวลาเราจะขายของเราต้องดูอะว่าสิ่งที่เราจะขายอะมันจะเป็น want หรือเป็น need นะคะ ถ้าเราเรียน ธุรกิจดิจิทัลแล้วเราจะรู้เนาะว่า want คืออะไรนี้ก็คือ want ก็คือสิ่งที่เราจะต้องการใช้นะคะ ปัจจัยทั้ง4ปัจจัยอาจจะมีปัจจัยที่5ปัจจัยที่6ปัจจัยที่7ขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะ นั่นคือ want นะคะ คือเราต้องใช้นะคะ อ่ะสมมุติแล้วกัน ถ้าถามว่า รถยนต์ เป็น want หรือเป็น need มันก็อาจจะตอบได้ทั้งสองอย่างค่ะ นะคะ สมมุติว่า เอ้ย want ก็คือฉันต้องการจริงๆ เพราะบ้านฉันน่ะห่างจาก สมมติแล้วกัน ห่างจากที่ทำงานน่ะ 20 โลนะคะ แล้วคราวนี้ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ ฉันยังมีลูกน้อยอีก3คนอย่างเงี้ย แล้วก็ควรที่จะมีรถยนต์ โอเค นั่นคือ want นั่นคือสิ่งต้องที่ want นะคะ แต่ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ฉันต้องการรถยนต์ นะคะ ฉันมีรถยนต์อยู่แล้วนะคะ ฉันมี คันหนึ่งอยู่แล้ว แต่ฉันอยากได้เบนซ์อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือ need ก็คือประมาณนั้นนะคะ เราควรที่จะรู้ว่า ของที่เราซื้อ ของที่เราจะขายจะเป็น need หรือเป็น want แต่อาจารย์แนะนำว่าให้มันเป็น want นะคะ ก็คือหมายถึงว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันคนเรามันใช้เป็นประจำอ่ะ มันมักจะขายได้ตลอดนะคะ นะคะ ถ้าเราสามารถซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นปัจจัยแหละ เป็นปัจจัยหลักแหละ ปัจจัย4แหละ ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่า เฮ้ย เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ย มันเป็นแบบธรรมดามาตรฐาน หรือว่าคนเขาใส่ทั่วไปที่เราจะซื้อ ที่เราจะขาย หรือว่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ถ้าเราจะขายเสื้อผ้าแฟชั่น เฮ้ย มันเป็น need แล้วนะ ถูกไหมนะคะ มันเป็น need แหละ เป็น need ไม่ว่านะคะ แฟชั่นเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตาม และไอ้ที่สมมุติว่าเราขายไม่หมด ขายหมดก็ดีไป ถ้าขายไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ขายอะไรที่เขาใช้กันเป็นประจำนะคะ เป็น want เนาะ <sighs> ถึงกระดอนหายใจเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แบบจำลองการค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นแบบจำลองซึ่งมีอยู่ 4 ประเภทนะคะ ประเภทแรกเลยนะคะ ก็คือการตลาดขายตรงโดยผู้ผลิตนะคะ หมายถึงการขายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้ซื้อโดยตรงนะคะ โดยไม่ผ่านคือคนกลางหรือว่าตลาดกลางแต่อย่างใดเลย แต่ว่าจะต้องอาศัยนะคะ ช่องทางการสื่อติดต่อสื่อสารเพื่อนำเสนอ สินค้าอย่างเช่น การนำเสนอด้วยเว็บไซต์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การส่งอีเมล การส่งแฟกซ์หรือว่าโทรศัพท์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือช่วยขจัดคนกลางนะคะ อันได้แก่ผู้ค้าปลีกและผู้ค้าส่งนะคะ เพื่อ ให้ผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้ติดต่อกับผู้บริโภคโดยตรงแทนนะคะ ส่งผลให้วงจรของห่วงโซ่อุปทานในส่วนช่องทางจำหน่ายสินค้าสั้นลงนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยจึงจะได้รับสินค้าที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็ยังช่วยให้ผู้ผลิต เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคได้อีกด้วยนะคะเนาะอาจจะเป็นพวกเดลพวกโซนี่อะไรพวกนี้นะคะอาจารย์ถามนิดนึงว่า อันนี้ <laughs> จะโดนไหมเนี่ย <laughs> เรารู้ใช่ไหมคะว่าสลากกินแบ่ง ขาย80 บาท รู้ใช่ไหม เขาประกาศเป้าเป้าเป้าไม่มีที่ขายเกิน80 บาทแต่ปัจจุบันเป็นไงคะ เฮ้ย ทำไมฉันโดนซื้อใบละ100ใบละ110อ่ะรู้ไหมคะเขาบอกว่ารัฐบาลอ่ะยังไงอ่ะก็ขายให้ขายอ่ะไม่เกิน80นะคะใช่นะคะมันมาจากรัฐบาลอาจจะแบบไม่เกินไม่ถึงก็จริงๆแล้วเขาก็ดูบวกกำไรแล้วแต่อย่าลืมนะคะมันมีพ่อค้าคนกลางที่เข้าไปซื้ออ่ะนะคะแล้วมันก็คอย เหมือนแบบกินหัวกินลายหัวกินลายอะไรพวกนี้ไปมันก็เลยทำให้ สูงขึ้นนะคะก็เลยทุกวันนี้เราก็จะได้เห็นอะไรนะ เขาเรียกว่าสลากกินแบ่ง <laughs> ที่ราคา100อัพนะคะบางอันนะคะใบเลขเรียงไอ้เลขเดียเลขเขาเรียกว่าเลขเหมือนกันนะเขาเรียกว่าเลขหวยชุดเอ้ยไม่ใช่สิสลากชุดนะคะก็ มีให้ดูเหมือนกัน <laughs> ตุ้ม นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเขียนอยู่ว่า80 บาทอะแต่เราหาซื้อ80 บาทไม่ได้จริงๆนะคะไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่80 บาทหาไม่ได้จริงๆนะคะนี่หรือว่าถ้าจะเป็นแบบนี้หวยชุดแบบนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นชุดแบบ3ใบกี่บาทว่าไป3ใบ400 3ใบอะไรเงี้ยแบบนะคะก็มีแบบนี้ถามว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นแพงได้ขนาดนี้นะคะ เนาะแต่คนไทยก็ชอบลุ้นนะคะก็อย่างว่าแหละ <laughs> 2ค่ะนะคะผู้ค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพียงอย่างเดียวนะคะก็เป็นการขายตรงนะคะจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยจะขายสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งเป็นร้านค้าเสมือนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีร้านค้าจริงนะคะที่จะใช้จัดเก็บสินค้าหรือว่าใช้ขายสต็อก ขายสินค้าอีกนะคะ ดังนั้นวิธีนี้จะลดต้นทุนนะคะ ในการดำเนินงานได้หลายประการเลย อย่างเช่นค่าเช่าร้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นต้นนะคะเนาะ อย่างเช่น เว็บ Amazon เป็นต้น อะไรแบบนี้นะ อ่ะ 3 ค่ะ ผู้ค้าปลีกแบบคลิกและมอตานะคะ มอตา มอตา นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เลข3นี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีร้านค้าเดิมอยู่แล้วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าร้านค้าแบบหลายช่องทางนะคะ ตัวอย่างเว็บไซต์ประเภทนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ โอ้ย C1 นะคะ คือเขามีร้านค้าอยู่แล้วนะคะ แต่เขาก็อยากจะมีช่องทางเพิ่ม ในการที่อยากจะได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ เนาะ วิธีนี้เขาก็จะแบบควบคู่ไปใน2ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือการค้าปลีกแบบใหม่นะคะ ก็คือคลิกก็คือแบบ เป็นการขายสินค้าผ่านเว็บไซต์นะคะ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วก็การค้าปลีกแบบเดิมก็คือ มอต้านะคะ เป็นการขายสินค้าผ่าน แบบหน้าร้านที่จัดไว้นะคะเนาะ ทุกวันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนกันมาเยอะแล้วนะ เขาก็ทำกันอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นสินค้าอะไรต่างๆนะคะ 4 ค่ะ อึ๊บ เอ๊ะ อันนี้ก็บังอยู่ 4 การค้าปลีกแบบออนไลน์มอนะคะ มีลักษณะคล้ายกับ บริการ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวอ่านไปผิดนะคะ เนาะ อ่ะ นะคะ ก็ เป็นการนำรูปภาพสินค้าหรือว่าโฆษณานะคะ ไปฝากไว้ในเว็บไซต์กลางนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมเว็บไซต์ที่ต้อง การจำหน่ายสินค้าชนิดต่างๆไว้ด้วยกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่สนใจสามารถคลิกเชื่อมโยงไปหน้าเว็บที่ขายสินค้าดังกล่าวได้โดยตรงนะคะ เว็บไซต์แบบออนไลน์ บางมอจะจัดกลุ่มสินค้าชนิดรุ่นแล้วก็ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าผู้ขายเลย คนละรายเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเปรียบเทียบราคาและก็เงื่อนไขชัดเจนได้นะคะ อย่างที่เราเห็นกันอาจจะเป็น แอปแล้วกันนะ แอป Shopee อะไรพวกเนี้ย <laughs> นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ เครื่องมือในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ เป็นการเลือกซื้อนะ เป็นการเลือกซื้อนะ เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่ามันจะเลือกซื้อกันได้ยังไง อย่าง TikTok ตอนนี้เขาก็จะมีในเรื่องของ อันนี้ก็เริ่มกำลังบูมนะ มีการไลฟ์สดขึ้นมานะคะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยว่าTikTok ยังไม่มีการไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็น Instagram ก็เป็นการโพสต์รูปขายนะคะ Facebook ทั้งไลฟ์สดทั้งโพสต์ก็ได้นะคะ ส่วน Lazada กับ Shopee นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ เชื่อม ก็คือเขาเรียกว่าอะไรแม่ค้าสามารถไปฝากไว้เลยไปฝากไว้ตามเงื่อนไขเนาะก็สมัครตามกฎกติกาเขาไป แล้วไปใช้ตรงนั้นเป็นส่วนกลางได้เลยนะคะ คือโดยทุกวันนี้อาจจะถ้าเป็นบริษัทเล็กๆ ไม่ได้บริษัทเล็กๆสิแบบว่าอาจจะแบบ ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง เพราะว่าอย่างน้อยมันเปลืองนะคะเขาก็มาฝากร้านพวกนี้ได้นะคะ มันก็เป็นหลักช่องทางหนึ่งที่จะใช้เนาะ กับ อีกแล้วอันนี้ก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น Lazada นะคะเขาก็จะมีพวกโปรพวกอะไรเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะShopee นะคะ12 12 ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่ว่ามีผลกระทบต่อการค้าปลีกกันบ้างนะคะว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างนะคะ ปัจจัยนะคะในการในปัจจัยที่มีผลกระทบนะคะ ก็คือความสามารถในการทำกำไรนะคะว่าเราจะทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนกับ อันนี้นะคะ ถ้าขายแพงเกินไปก็ไม่มีคนซื้อใช่ไหมถ้าขายถูกเกินไปมันก็ไม่ได้กำไรนะคะ ก็อันนี้ก็คือความเก็งกำไรเนาะ2ค่ะตาสินค้านะคะ อย่างที่บอกนะคะตาสินค้านะคะก็มีผลนะ ถ้าทำยังไงที่จะให้ลูกค้ามีความเชื่อถือกับแบรนด์และมีความจงรักภักดีกับแบรนด์นะคะ ถามอย่างคนที่ใช้แบรนด์ทำไมไม่มีขอโทษ คนที่ใช้ Apple นะคะทำไมถึงไม่ค่อยอยากจะกลับมาใช้ Android ทำไมคนที่ใช้ Apple อย่างขอโทษค่ะ iOS ถึง ยังจะใช้ iOS ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือ ความจงรักภักดีนะคะเนาะให้กับตาสินค้า ประสิทธิภาพดีแค่ไหนดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าไม่ใช่ดีประเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายนะคะเนาะแล้วก็การออกแบบเว็บไซต์อันนี้ก็สำคัญนะคะเป็นช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันถ้าหน้าตาไม่ดีก็ไม่มีคนเขาอยากจะเข้าไปดูเนาะนะคะแล้วก็ดูมันจะพูดถึงความน่าเชื่อถือด้วยถ้าแบบว่าออกแบบมาอลังการงานสร้างอย่างน้อยมันก็ได้ขวัญกำลังใจแล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันดูมีงานมีการมีความน่าเชื่อถือบางทีเรายังมองคนที่รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะว่าเฮ้ยคนนี้ดูสวยดูเรียบร้อยแต่ที่จริงแล้วคุณยังไม่รู้เลยว่าข้างในเขาเป็นยังไงแต่คุณบอกแล้วว่าคุณตัดสินเขาแล้วว่าเขาดูสวยเขาดูน่ารักเขาดูเรียบร้อยนะคะเนาะมันก็เหมือนกับหน้าเว็บไซต์เหมือนกันถ้าเขาเห็นเว็บไซต์ว่ามันดูดีมันอะไรเขาก็จะตัดสินใจเข้าต่อไปเนาะ การรักษาความปลอดภัยอันนี้อันตรายมากเลยนะคะในเรื่องของเงินนะคะเนาะก็ต้องมีนะคะตรงอันนี้ต้องมีนะคะต่อไป กลยุทธ์เพื่อความสำเร็จของการค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 กลยุทธ์นะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จนะจุดเดียวก็คือหมายถึงให้มันจ่ายครบจบที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบสมมติว่าเรา ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาเราซื้อของใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปโอนตังค์แล้วก็แจ้งใบสลิปอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็จะมีอยู่นะแบบเนี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้เราแบบโอ๊ยลำบากใจอะนะคะแต่ถ้าเป็นแบบแอปบางแอปนะคะเขาก็ คลิกตรงนี้ปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บตรงนี้โอเคเตรียมพร้อมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อย่างที่บอกนะคะเนาะ2ค่ะเพิ่มพลังแห่งการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยอย่างที่บอกนะคะถ้าเราตามเทรนด์นะคะเทคโนโลยีเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าจะค้าขายได้จะได้เปรียบกว่า คู่แข่งอะเนาะอ่ะ3ค่ะช่องทางบริการที่เป็นเลิศนะคะบอกเลยว่าช่องทางการบริการหรือว่าบริการหลังการขายนี่สำคัญมากเลยนะคะหรือว่าบริการระหว่างที่จะขายเนี่ยนะคะคือสิ่งหนึ่งก็คือคุณต้องตอบไวตอบให้ไวนะคะอย่าทำให้ลูกค้าเปลี่ยนใจนะคะตอบให้ไวเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็วันนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็การบ้านกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย